อ่าสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมอ่าวันนี้เราก็อันนี้เป็นคลิปเก็บเลเวลนะครับ ก็เผอิญแบบ มีคนเขาบอกว่าเอออย่าเพิ่งทำคลิป Bubble Gum เข้ามาเยอะนะครับเพราะมันเป็นคลิปเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินใช่ไหมครับ พอทำปุ๊บบอทก็เข้าไปใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับแบบ ไปทำลายฐานที่มั่นสุดท้ายของมนุษยชาตินะครับ แล้วก็ปล่อยอ่าหุ่นยนต์เข้ามาลุกลานจักรกลนะครับจักรกลจะเข้ามาทำลายล้างมนุษย์แล้วแล้วนะฮะก็เลยพักๆไว้บ้างนะครับคลิปหาเงินเนี่ย อ่าส่วน ก็ถ้าใครอยากลองหาก็ลองไปสำรวจสำรวจดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น map หลักๆที่เราเล่นๆกันนั่นแหละครับ อาจจะมีนานๆบ้างนะครับที่หลุดไป map แปลกๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยนักหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น map หลักๆที่ จะอ่าเก็บเงินค่อนข้างดีนั่นแหละครับ ก็ลองไปสำรวจดูนะฮะ ก็อันนี้ก็ อ่าเป็นคลิปเก็บเลเวลนะครับผมก็ ว่าจะมานานแล้วที่เนี่ยนะครับ ก็คือ High Orc นั่นเองนะครับ นี่ High Orc เนี่ยต้อง teleport เอานะครับ มันมีสองที่นะครับ High Orc เนี่ยก็มีที่หมู่บ้านออคกับ ที่นากานะครับ อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปหมู่บ้านออคก่อนละกันง่ายดีนะฮะ ก็จากพอนเตล่านะครับ ก็มันที่จริงมัน warp ไปหมู่บ้านออคได้สองที่ครับ ก็คือกิฟเฟนกับพอนเตล่านะครับ เดี๋ยวผมไปจากพอนเตล่าละกันนะครับ ก็เลือก warp นะครับ แล้วเลือกไป Orc dungeon นะครับผม อ่า นี่ครับ เราก็มาอยู่ใน อยู่ที่ map Orc แล้วใช่ไหมครับ อ่า หลังจากนั้นก็เดินลงมานะครับผม นี่ครับ นี่ คนเป็นล้านนะครับ อ่า แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นคือคนนะครับ อีก เก้าสิบเก้า ก็ เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี อ่า ขยันจริงๆนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่านะครับผมยังเดินกัน สุดๆ ขยันกันมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็จาก map หมู่บ้านออกธรรมดาใช่ไหมครับ ก็เดินมาทางซ้ายนะครับ ก็จะเจอกับ map High Orc นะครับ อ่า นี่ครับ ก็ที่นี่เอาจริงๆก็มาได้ตั้งแต่นี่แหละครับ ตามที่มันรับตีกันครับ ก็หกสิบกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ เนื่องจากที่นี่มันเก็บเลเวลง่ายกว่าไฮออกนากานะครับ เพราะ monster ไม่ค่อยหนาแน่นเท่านะฮะ อ่า เห็นไหมครับ มัน อ่า ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าที่นากานะครับผม อ่า ลืมเปิด ที่นากามันจะ อ่า ได้ปริมาณนะครับผม เพราะแบบนากาเป็นทางแคบๆนะครับ แต่ที่นี่มันเป็น แบบว่าพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะฮะ อ่ นี่ครับ อันนี้ผมแหลกด้วยแหละฮะ เน็ต เน็ตวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็สังเกตได้จาก การปรากฏตัวของมอนนะครับ วิ่งไปเนี่ยกว่าจะขึ้นเป็นตัวให้ผมเห็นนี่ก็ประมาณวิกว่าๆเลย สองวิ นี่ครับ เป็นฝูงเลยนะฮะ ก็แบบนี้ก็จะมาได้ทั้งเป็นแบบตี้สองคนหรือมาคนเดียวก็ได้นะครับ เพราะมอนมันไม่ได้กระจุกกันมากนะครับ ก็เดินตีเอาเรื่อยๆนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าช่วงที่ควรจะมาก็นั่นแหละครับ ตามที่เขาบอกก็ หกสิบห้า น่าจะกำลังสบายๆนะครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า อะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ได้ยัน อ่า แปดสิบ เลยนะฮะ โอ้ ผมแหลกมากเลยนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ตีครับตัวแรก นี่ครับ ดูชาวบ้านชาวช่องเขาตีไปก่อนแล้วกันนะ หรือจะตีแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มีพีทมี อ่าวิปกตินะครับผม แล้วก็หาไนท์มาลากไฮออกเข้าไปหน่อยหนึ่งนะฮะ หรือว่าจะมาเดินตีทีละตัวก็ได้นะครับ ก็ ไม่ยากมากนะฮะ ก็น่ารำคาญสุดในแมปก็คือ Orc Archer นะครับผม ยิงไกลแล้วก็แม่นพอสมควรนะครับ สายเอจิอาจจะลำบากนิดนึง สายวิทย์ก็ ก็โดนก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่า นี่ครับ ก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ High Orc ก็เป็นแหล่งเก็บเลเวลชั้นดีมาตั้งแต่สมัยอดีตนู้นเลยนะครับ ตั้งแต่ค่ายเก่ากันเลยนะ แล้วก็มาค่ายใหม่ก็ มันก็ยังเป็นที่ที่เก็บเลเวลได้ดีอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ดีตรงมีบอทเนี่ยแหละฮะ อ่า นี่แหละครับ ถ้าไม่แหลกมันจะสนุกกว่านี้ครับ วันนี้แหลกจริงๆนะฮะ นี่ครับ ก็คืออาวุธที่เอามาเนี่ย ผมใช้เป็นแค่ขวานน้ำนะครับผม แค่ขวานน้ำเลย เอามากะเอามาตีไฮออกอย่างเดียวเลยนะครับ ไฮออกมันเป็นธาตุไฟนะครับ ก็ถ้าเอาง่ายสุดก็คือ หาอาวุธธาตุน้ำมาตีมันนะครับผม หรือถ้าแบบมีงบหน่อยก็เป็นไฮด้า ไฮด้าก็จะตีได้ทุกตัวนะครับ เพราะไฮด้าเป็นเอาไว้โจมตีกึ่งมนุษย์ใช่ไหมครับ แล้วออกทั้งแผนที่เนี่ยก็เป็นกึ่งมนุษย์หมดเลยนะฮะ หรือไม่ถ้าแบบมีงบแบบสุดๆเลย ก็จัดไปเลยครับ Orc Lady นะครับ Orc Lady จะทำให้เราตีออกแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เออ ก็ถือว่าเป็นการที่ช่วยแบบช่วยเพิ่ม damage ในการโจมตีออกได้สูงมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ก็ อ่า หมวก นี่ปูปูแฮทนะครับ หมวกขี้นะครับ ก็กันกึ่งมนุษย์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทั้ง map แม่งเป็นกึ่งมนุษย์หมดเลยนะครับ ก็เอามากันได้นะฮะ ถ้าเป็น hunter ก็ใช้ ลูกธนูน้ำนะ ถ้ามายิงไฮออก ส่วนตัวอื่นก็ใช้ลูกธนูไฟนะครับผม นี่ครับ สังเกตสีเขาก็ได้ครับง่ายๆนะครับ High Orc ก็เนี่ย เหมือนหน้าตาเหมือน Orc Warrior นะครับ แต่มันสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ อ่า แล้วก็โล่กบแดงนะครับ อ่า โล่กบแดงก็ช่วยท่านได้นะครับ กันกึ่งมนุษย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตาม step ครับ เรดิก เรดิกก็กันการโจมตีปกติอยู่แล้วนะฮะ นี่ ก็เป็นที่ที่เก็บเลเวลเพลินเหมือนกันนะครับผม ใครอยากลองมาก็มาได้นะครับ ก็เดินทางง่ายมากนะครับ แค่ว้ามาจากพอนเตล่านะครับ แล้วก็เลือก Orc Dungeon นะครับ อ่า แล้วก็เดินมาทางซ้ายหนึ่งแผนที่นะครับผม ก็จะเจอกับหมู่บ้านออคแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ อ่า อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ แล้ว อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับ ที่นี่มันมี ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี อ่า อะไรวะ อุ้ย เดี๋ยว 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 แหลก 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 มันจะมีบอส ผมจำไม่ได้ว่า Orc Lord หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่า Orc Lord หรือ Orc Hero นะครับ ผมลืมไปแล้วนะครับ มาไม่บ่อยนะครับ นี่ปกติก็ ก็อยู่นากาเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ เพราะนากามันเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพาไปไฮออคที่นากานะครับ ครั้งนี้ก็มาที่นี่ไปก่อนนะครับ ก็ช่วงเลเวลที่เหมาะสมก็สัก หกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ก็มาได้แล้วนะครับ High Orc มันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็อยู่ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะถ้าไม่โดนลุม โดนลุมก็วิ่งเอานะครับ รำคาญแค่ Orc Archer อย่างเดียวนะครับ ทั้งแม่นทั้งดุนะฮะ ก็ หกสิบห้า ไปก็มาได้นะครับ เอาชัวร์ๆเลยก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ย มาได้สบายแน่นอนนะครับผม อ่า โอเคครับ จบคลิปดีกว่านะครับ สวัสดีครับ